หวัดดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านอีกคือเก่าเด้อจ้ายามมื้อแลงบัดนี้น้องท่านสิมาพาพี่พาน้องตำบักแตงเด้อจ้านี่น้องท่านได้หมูได้ฝานได้ไอ้ซับไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ ตำบักแตงเด้อจ้าแล้วก็สิมีเมนูทอดจ้ะพี่น้องจ้าบัดนี้มาเบิ่ง ตำบักแตงนำกันเนาะจ้าเนาะ ที่ได้เอาอันนี้ห้องเพราะว่ามันสิเสียงดังเด้อจ้าพี่น้องจ้า ได้เอาผ้านี่ห้อง ดับแรกใส่บักพริกเลยจ้ะ พริกแห้งน้องท่านก็ใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะย่านมันบ่เผ็ด แต่ว่าเสียที่แต่ว่าโคกมันโคกหน่อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โคกแบบอยู่หอเนาะจ้ะเนาะเอาพอได้ตำก็พอละ ตำบักพริก นี่จ้ะ ถ้าเฮาเอาแนวห้องโคกมันก็สิบ่เสียงดังรบกวนห้องข้างๆเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ฟงดี นี่จ้ะ บักพริกก็ จากหน่วยใหญ่แหน่จักหน่อยก็เลยตำยากจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พอแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็สิใส่อัน นี่เด้อจ้ะพี่น้องใส่บัก เขือเลนบักหรือบักเขือเครือเนาะจ้ะเนาะนี่ แล้วก็สิใส่บักนาว บักนาวน้องท่านสิใส่หน่วยหนึงเลยเด้อจ้ะเพราะว่าบักแตงอยากหลายอยู่ แล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึงเด้อจ้ะเพราะมันหอม น้ำปลาแดกใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้เบิดขวดพอดีทัพพีหนึ่งจ้ะ ใส่ไปก่อนแค่นี้เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่พอดีเฮาก็ค่อยเติมเอาทีหลังเนาะจ้ะ กับชูรสจ้ะ อันนี้เราจะให้มากได้จ้ะชูรสนี่ น้องท่านก็สิใส่แค่นี้ไปก่อนแล้วก็สิ เฮ็ดให้มันเข้ากันก่อนจ้ะพี่น้อง นี่กัน บัดนี้ก็สิใส่บักแตงนะจ้ะ โคกกับโคกหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่อยๆตำเอาเนาะจ้ะเนาะ โคกมันโคกหน่อยอยู่หอกับซ้ำนี่แหละจ้ะ ก็สิมีเสียงเพลงอันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ ดังจังหน่อยเด้อจ้ะ นี่ น้องท่านสิยั่วจ้ะบัดนี้ สวดครก สีสันมันเริ่มมีสีสันแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ บักพริกแดง เรียบร้อยแล้วจ้ะบัดนี้พี่น้องจ้ะ รสชาติกะแซ่บเลยเด้อจ้ะ เฮาก็สิมาอันนี้ ก็สิมาเทใส่ถาดนี้เลยเด้อจ้ะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ถาดที่เฮาสับแต่ง จ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็สิเป็นหน้าตาสีสัน ตำบักแตงเด้อจ้ะบัดนี้เฮาก็สิมาตั้งหม้อทอดเด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ จ้าบัดนี้น้องท่านก็ตั้งกระทะก็ยังฮ้อนแน่เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ น้องท่านก็สิใส่อันนี้ลงไป ใส่หมูยอเด้อจ้ะมื้อนี้สิทอด หมูยอกับ ทอดหมูแดดเดียวนะจ๊ะเนาะ กินกับตำบักแตงแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แลงนี่กินง่ายๆเด้อจ้ะเพราะว่าแบบ คิดเมนูแล้วกินบ่ออกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เลยเฮ็ดง่ายๆเลยเนาะจ้ะเนาะนี่ หมูยออยู่นครพนมสิเป็นแผ่นเด้อจ้ะเลยได้ซอยออกมาใน รูปทรงนี่เนาะจ้ะเนาะนี่ เฮาก็สิทอด ไปจนมันเหลืองๆพุ่นจ้ะ ทอดร้อนๆก็แซ่บจ้ะพี่น้อง บัดนี้ถามมาเบิ่งแบบมันเหลืองเลยเด้อจ้ะ จ้าพี่น้องบัดนี้เหลืองเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเหลืองอร่ามแล้วค่ะก็นี่บัดนี้ก็สิไหม้เนาะจ้ะเนาะน้องท่านก็สิ ทำการตักออกจากกระทะเด้อจ้ะเพราะว่ามันพองแล้วจ้ะนี่พี่น้องจ้ะ หมูยอแซ่บๆ นี่จ้ะ ท่านสิตักใส่จาน โอ้ อันนี้บักใหญ่เบ้อเลย เดี๋ยวก็แบบเนาะจ้ะเนาะนี่ ทอดร้อนๆแซ่บๆเลยจ้ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ทอดหมูยอนะจ๊ะเนาะ ต่อไปเฮาก็สิมาทอดนี่จ้ะที่เด็ด หมูแดดเดียวนะจ๊ะ ตามลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ฮะ เอ็ม จากสีเข้มจากสีนัว <laughs> ต้องซิมแล้วจ้ะเด้อเพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วก็สิทอดครั้งแรกนี่จ้ะ สิทอดให้มันเหลืองๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะหมูนี่สิสุกไวอยู่จ้ะนี่เพราะมันแห้งแล้ว ต้องคนดูๆด้วยจ้ะเพราะว่ากระทะมันไฟแห้งนะจ๊ะเนาะนี่กระทะหมูอยู่หอนี่มันไฟแห้ง เราก็ต้องคนตลอดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันบ่ได้ใส่เตาแก๊สนะจ๊ะ มันเป็นกระทะไฟฟ้ามันนั่นผ่อนแก๊สบ่ได้จ้ะตัวนี้มันผ่อนปรับระดับความร้อนบ่ได้มันร้อนตลอดเลย แล้วบัดสิป่งสิปิดสวิตช์อยู่ ให้มันแดงเองนะ ตัวนี้กำลังเหลือง เหลืองๆงามๆเลยเด้อจ้ะ กำลังเหลืองงามเลยจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆ สุกแล้วเด้อจ้ะนี่พี่น้องจ้า สุกแล้วแต่มีรังหมองที่ว่าท่านเหลืองแล้วจ้ะน้องท่านเสียมันเหลืองๆ ทั่วๆกัน แต่แซ่บป่ะจ้ะนี่ หอมขนาดเลยเด้อจ้ะนี่ผู้นั่งทอดนี่หิวเลยจ้ะพี่น้องจ้า เหลืองๆเลยจ้ะ เหลืองงามแล้ว งามค่ะ เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เดี๋ยวน้องท่านสิตักใส่จานให้พี่ให้น้อง เดี๋ยวไปแล้วจ้ะ นี่ก็ตอนกระเทียมจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะทอดหมูจ้ะ อันนี้เป็นทอดหมูเนื้อแดดเดียวนะจ๊ะเนาะหมูแดดเดียว มาเลยจ้ะบัดนี้ไปตั้งกล้องกินกันเลยได้อจ้ะพี่น้องจ้ะไปตั้งกล้องกินกับน้องท่านเลยจ้ะ
เลยคู่หู
สวัสดีจ้าพี่น้องบัดนี้มากินกับน้องท่านเลยจ้ะทอดหมูย่อห่อนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ กับตำบักแตงแล้วก็ ทอดหมูแดดเดียวนะจ๊ะเนาะ กับโย้ยไก่อบไก่มื้อเช้าละจ้ะมันเหลือก็เลยเอามาอุ่นกินอีกนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะแซ่บๆกับน้องท่านเลยจ้ะบัดนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ะบัดนี้กินข้าวกับน้องท่านจ้ะป้าโม่ป้ากิ๊กพี่ๆแกงนางป่าและกะป้าแก้วพี่เอมี่มากินข้าวกับน้องท่านเด้อจ้ะ นี่จ้ะหลายๆอย่างเลยจ้ะมื้อนี้ ตำบักแตงทอด หมูแดดเดียวแล้วก็ทอดอันหมูยอนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะกินข้าวนำกันเลยจ้ะบัดนี้ หิวข้าวแห้งจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวตั้งแต่11โมงนะจ๊ะเนาะเช้ารวบเที่ยง4โมงมาท้องห้องแล้วจ้ะท้องห้องจอกๆแล้ว
ชิมดิ
แซ่บอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าผู้อื่นสิแซ่บบ่ เป่าหยอกกันนะจ๊ะพี่น้องแซ่บคือเก่าเบิ่งหุ่นเอาเลยจ้ะ
ซิมแม่ฝีมือแม่ก่อน
เอาทิชชู่มาเลย คือตักเขาแข่งกันแต่ว่ามือ
ทอดหมูยอแซ่บๆจ้ะ
เป็นยังไง เอ็มไหมเรื่องหมูไหนชิม
ต้องตักข้าวเยอะๆนะ
เอ็มบอก เพื่อนนี่อยากกินเอ็มอ่ะนะ
เป็นไงตำบักแตง ก็สิแซ่บอยู่หั่นล่ะ
เพราะว่าตำบักแตงจะไม่ขาดเลยแม่จ้ะ
น้ำตาลปะ
บ่ใส่น้ำตาลเด้อ
อยากกินรสแซ่บอยู่
ทอดหมูแดดเดียวนะสั่นน่ะ
อืมอร่อยอร่อย กินตำบักแตงกับ ทอดหมู
พอดี
อร่อยมากเลย
หมูข่อยบ่เค็มเด้อข่อยพอดีป่ะ
อืม
หมูข่อยพอดีถ้ามันข่อยกินเค็มบ่
ดูห้องกับกินเข้ม
จังได๋ล่ะ4 โมงละท้องห้องเลย บ่เป็นตาอยู่ละ
ถ้ากินข้าวรอบเดียวไง
แม่นอยู่เฮากินข้าวเช้ารวบเที่ยงมันก็เลยหิวไว
อืม
มามาเด้อจ้ะตำบักแตงเผ็ดๆแซ่บๆ
ตำบักแตงเข้ากับ เผ็ดหน่อยๆเนาะ
ตำมาเลยครับเนี่ย เจอเสือหิว
ห้องนี้ละเสือหิว
หิวข้าว
หิวจัง
ที่ซื้ออันซอยอันนี้มาไว้อีกเลยแข็งมันแข็ง
ร้านไหน
อันนั้นแหละ โออย่างโอเวียนะโอเป็นโอเวียนะ
แต่ว่าร้านนั้นบ่ค่อยแข็งในร้านอยู่หนองหยาบ
มืออื่นต้มข้าวข้าวเหลือแบบ ทำบนเรือกะทิคือไว้วันนี้เลยต้มข้าวเช้า
เอาเรือใส่
เหลือบางคนไม่หรอก
ไม่ ไม่เหลืองั้น
มาเป็นหยัง อันนี้เอา
อยู่ห้องเบิดละ หุงมาบ่ได้ คันบ่แบ่งไปสิหุงมา
บอกแล้วคือ ผมว่าต้มข้าวมื้ออื่นเช้าไหม
จอน
ตอนอยู่ดีก็มีบ่เอา
อืมบ่เอา
กินต้องสั่นละ ห่อนห่อนห่อนกับแซ่บเลยเนาะ
อืมอันนี้ปะ
อืม
อันนี้ก็อร่อย
อืม
เป็นกระตำ
เข้ากันครับตำแตงไหม
อืม หรือว่าปลาแดกข้าวบดจวดมั้งปลาแดกข้าวบดตวงมั้ง
ปลาแดกบ่อยากนัวครับจ้ะพี่น้อง
เออปลาแดกมันหวาน
ปลาแดกมันเป็นหวาน
เพราะว่าข้าวหวานซื้อปลาแดกต้มมาเลย ดีจะมีถาดเลยเนาะ เอาเขาเถอะ
ต้องลองเปลี่ยนยี่ห้อปลาแดกมั้ง
แม่น ลองกินปลาแดกอันตัวนั้นบ้างนะ มันมีในถุงนะเห็นบอที่มันมีปลาแดกนะ
คือให้เบิร์ดกับขวัญก่อน
เพราะว่าเอามาแต่ขอนแก่น
แซ่บมั้ง
อืม มันบ่หวานนะ
ของเจ้านี่บดหาได้ใส่น้ำตาล
อืมมันหวาน มื้ออื่นเนาะเขาจะไปตลาด
อืม มื้ออื่นวันจันทร์เลยเนาะ ตลาดพอดี
จำดีลงบอก
จันทร์อีกแล้วเรียนอีกแล้ว
มึงเรียนไปวันที่
อืมไหวเนาะเวลากันแหละ จังน้อยเขาก็จบแล้ว
จบเนี่ย
ไปแล้ว2 ปีอยู่อีกปีครึ่ง เทอมหน้าก็สังเกตเนาะ
สังเกตกับแป๊บเดียว
จังหน่อยเพื่อเป็นตะมึนเนาะ
แสดงว่า เขาก็คงเดี๋ยว บางโรงเรียนเขาก็บ่ได้ปล่อยแม่นบ่ เขาก็บ่ได้มี
มันแล้วแต่โรงเรียนเนาะ
อืม
โรงเรียนหน่อยเขาก็ได้สอน โรงเรียนใหญ่เขาก็ได้เบิ่งลางเที่ยโรงเรียนใหญ่เขาได้สอน
อืม
มีสรุปแบบ ลูกสันนี่ละ สาวฮาคอร์
ตายเดียว
หาผู้บ่าวเป็นหนุ่มต้องนี่
โควิด จะเปล่าไก่ด้วยตอนนี้
จ้าสำหรับคลิปนี้น้องท่านก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากติดตามรับชมน้องท่านพาทัวร์ในเด้อจ้าขอบคุณจ้า